สวัสดีค่ะทุกคนนี้เราจะมาทำแบบ พามาทำธุร ภารกิจจะธุรกิจอะไร ภารกิจนะคะ ของเกม Diablo Immortal นะคะ นี่นะคะ เราจะมา complete ภารกิจนี้นะคะ Stand Stone something like that นี่นะคะ รีบเก็ตมาเลยค่ะ ตอนนี้เราเล่นตัวNecromancer อยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะตัวละครตัวนี้นะ ก็จะโกงความตายแล้วก็มีลูกน้องเยอะนะคะ มี summon โครงผีกระดูกขึ้นมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ summon ปีศาจ อันนี้เราก็จะเลือก ธนูก่อนนะคะ ปักไว้ทั้ง3มุมเลยนะคะ ธนูแล้วก็ อะไรนะตัวเหลืองๆอะเราก็ไม่ได้อ่าน เพื่อนๆสังเกตตรงแมปที่อยู่ด้านขวามือนะคะ นั่นไมโครโฟนไม่ทำงานแอบเนาะ สังเกต ตัว monster นะที่อยู่ตรง ทางขวามือเนาะ ว่ามาทางไหนเนาะถ้ามาทางไหนเราก็รีบไปอัปเกรดอาวุธของฝั่งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นหลุมสีดำๆที่อยู่ตรงกลางนะคะนั่นคือประชากรนะคะ นั่นคือ ตัวประชากรที่อยู่ด้านล่างนะจะตอนแรกก็คือจะเต็ม 100% แต่ตอนนี้ประชากรเรา ตายไปแล้ว7คน 7% ประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่ 93 เพื่อนๆอย่าให้ตัวเลขนี้ลดลงเด็ดขาดนะคะถ้าไม่งั้นคุณจะแพ้ภารกิจคุณก็จะล้มเหลว นะคะพยายามที่คงที่ จำนวนประชากรด้านล่างนี้ให้เยอะที่สุด ในระหว่างนี้เราก็มาดูแมปนะคะว่า monster มาทางไหนเนาะเราก็จะได้รีบวิ่งไปอัปเกรด